มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง ข่าวใหญ่มาแล้วครับ ใครที่คิดว่าไทยจะยอมถอยเพราะเกรงใจมหาอำนาจ คิดผิดมหันต์ครับ ล่าสุดธงชาติไทยโบกสะบัดเหนือยอด
เนิน หกเจ็ดเจ็ด
หรือช่องอานม้าเรียบร้อยแล้ว กองทัพไทยโชว์ความเด็ดขาด โดยการส่ง F-16 บินถล่มสะพานชัยชนะจนขาดกระจุย ไม่สนหน้าอินหน้าพรหม งานนี้ฮุนเซนถึงกับกระอักเลือด จนต้องหอบสังขารลงมาแนวหน้าเอง เพราะระบอบของเขากำลังจะล่มสลายต่อหน้าต่อตา เรื่องราวเบื้องลึกที่สาแก่ใจคนไทยทั้งประเทศจะเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kin Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องชัยชนะที่แลกมาด้วยเลือดเนื้อและศักดิ์ศรีของคนไทย ที่โลกต้องจารึกครับ พี่น้องครับ เมื่อคืนหลายคนอาจจะเห็นข่าวที่โดนัลด์ทรัมป์โพสต์ข้อความว่าได้คุยกับผู้นำทั้งสองฝ่ายแล้ว เหมือนจะพยายามเข้ามาเป็นกาวใจ หรือพูดง่ายๆ คือมาเบรกเกม ฮุนเซนอาจจะแอบดีใจ คิดว่ารอดแล้ว มีลูกพี่ใหญ่มาช่วยเคลียร์ แต่ขอโทษครับ เช้านี้กองทัพไทยพิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่า อธิปไตยต้องมาก่อน เราไม่สนใจครับว่าใครจะโพสต์อะไร ตราบใดที่กัมพูชายังเป็นภัยคุกคาม กองทัพไทยก็ไม่หยุด นี่คือการตบหน้าฮุนเซนฉาดใหญ่ ที่หวังพึ่งบารมีทรัมป์แต่เจอไทยสวนกลับด้วยปฏิบัติการทางการทหารที่ดุดันที่สุดในรอบหลายสิบปีครับ เปิดฉากเช้านี้ด้วยปฏิบัติการของเหยี่ยวเวหา F-16 ครับ เป้าหมายคือสะพานชัยชนะและสะพานหมายเลข ห้าสิบห้า ซึ่งเป็นเส้นทางหลักที่กัมพูชาใช้ขนอาวุธหนักขึ้นมาที่แนวหน้า ผลเป็นไงรู้ไหมครับ ตูมเดียวจอด สะพานขาดกระจุยร่วงลงน้ำไปเลย นัยยะของเรื่องนี้สำคัญมากครับ มันคือการส่งสารบอกมหาอำนาจว่า ที่นี่ถิ่นเรากฎของเรา เราไม่ได้ก้าวร้าว แต่เรามีความจำเป็นต้องตัดเส้นทางลำเลียงของข้าศึก เพื่อปกป้องทหารเรา การที่ไทยกล้าทำแบบนี้ แสดงว่าเราประเมินแล้วว่าเราเอาอยู่ และเรามีความชอบธรรมเต็มร้อยครับ การที่กองทัพไทยสั่ง F-16 ขึ้นบินถล่มสะพานทันที หลังจากที่ทรัมป์โพสต์ข้อความ มันมีความหมายลึกซึ้งมากครับ มันแปลว่าไทยเราไม่ยอมเป็นเบี้ยล่างใคร เราเคารพมิตรประเทศ แต่เรื่องความมั่นคงของชาติ ใครหน้าไหนก็สั่งเราไม่ได้ครับ นี่คือท่าทีที่ทำให้ทั่วโลกต้องหันมามองไทยใหม่ด้วยความเกรงใจว่า เราไม่ใช่ประเทศเล็กๆ ที่จะมาบงการได้ง่าย ๆ อีกต่อไปครับ และข่าวดีที่สุดของตอนนี้คือ เราสามารถพิชิต
เนินหกเจ็ดเจ็ด
หรือช่องอานม้าได้สำเร็จแล้วครับ พี่น้องครับ เนินนี้ไม่ได้ยึดกันง่าย ๆ นะครับ มันคือจุดยุทธศาสตร์ที่สูงชันและอันตรายที่สุดข้าศึกวางกับดัก วางปืนกลไว้เพียบ ทหารราบและรบพิเศษของไทยต้องฝ่าดงกระสุนขึ้นไป และเราต้องสูญเสียวีรชนหน่วยรบพิเศษไปหนึ่งนายในการปะทะครั้งนี้ สันติขอใช้โอกาสนี้สดุดีดวงวิญญาณผู้กล้าครับ
การเสียสละของท่านคือการซื้อชีวิตให้คนไทยนับแสน ปลอดภัยจากปืนใหญ่กัมพูชา มันเจ็บปวดครับ ผมอยากให้พี่น้องตระหนักว่า นี่คือราคาของอิสรภาพที่ทหารกล้าท่านนั้นยอมจ่ายแทนพวกเรา ท่านรู้ดีว่าภารกิจนี้เสี่ยงที่สุด ยากที่สุด แต่ท่านก็บุกเข้าไปเพื่อเปิดทางให้เพื่อนทหารราบตามขึ้นไปได้ และสุดท้ายธงไตรรงค์ก็ขึ้นไปโบกสะบัดอยู่บนยอดเขา การยึดจุดสูงขมนี้ได้ แปลว่าไทยคุมเกมภาคพื้นดินได้หมดแล้วครับ กัมพูชาที่อยู่ข้างล่าง กลายเป็นเป้านิ่งทันที จะขยับตัวไปทางไหนก็โดนเราส่องหมด นี่คือการเช็คเมทในทางยุทธวิธีครับทำไมเนิน หกเจ็ดเจ็ด ถึงสำคัญขนาดต้องแลกด้วยชีวิต เพราะเนินนี้คือดวงตาของสนามรบครับ ใครคุมเนินนี้ได้จะมองเห็นการเคลื่อนไหวของข้าศึกไปไกลถึงฐานทัพส่วนหลังของกัมพูชา ตลอดหลายปีที่ผ่านมา กัมพูชาใช้จุดนี้เป็นฐานยิงปืนใหญ่ และส่องกล้องสอดแนมเราตลอด พอไทยยึดคืนได้ปุ๊บ กัมพูชาตาบอดทันทีครับ ปืนใหญ่ที่เคยยิงแม่นๆ ตอนนี้ยิงมั่วซั่วไปหมด เพราะไม่มีคนชี้เป้าจากที่สูงแล้ว นี่คือจุดเปลี่ยนที่จะทำให้ไทยปิดเกมได้เร็วขึ้นครับ ความพ่ายแพ้ที่ช่องอานม้า ส่งผลสะเทือนไปถึงกรุงพนมเปญครับ สายข่าวรายงานว่าผู้นำระดับสูงทั้งฮุนเซน ฮุนมาเน็ต และเตียเซฮา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ต้องรีบแจ้นลงพื้นที่แนวฟรอนต์ด่วนจี วิเคราะห์แบบทหารอาชีพนะครับ ถ้าขุนต้องเดินลงมาในสนามรบเอง แปลว่าอะไร แปลว่าระบบสั่งการล่มสลายแล้วครับ นายพลในพื้นที่คุมลูกน้องไม่อยู่ ทหารเกณฑ์หนีทัพกันจ้าละวัน หรืออาจจะไม่ฟังคำสั่งแล้ว ผู้นำเลยต้องเอาตัวเองมาเสี่ยงตายเพื่อสร้างภาพปลุกขวัญเฮือกสุดท้าย สภาพนี้คืออาการของคนป่วยใกล้ตายที่กำลังดิ้นรนก่อนหมดลมครับ
การที่ฮุนเซนต้องหอบสังขารวัยชราลงมาที่แนวฟรอนต์มันไม่ใช่ความกล้าหาญนะครับ แต่มันคือความหวาดระแวงขั้นสุดครับ เขากลัวว่าลูกน้องจะหักหลังครับ เพราะสถานการณ์ตอนนี้ใครๆก็ดูออกว่ากัมพูชาแพ้แน่ๆ นายพลหลายคนอาจจะกำลังคิดรัฐประหารเพื่อเอาใจไทยและจบสงคราม ฮุนเซนเลยต้องลงมาคุมเอง ลงเอาลูกชายมาคุมเอง เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครเอาปืนมาจ่อหัวตัวเอง นี่คือสภาพของเผด็จการในวาระสุดท้ายที่ไว้ใจใครไม่ได้เลย ฮุนเซนตอนนี้ไม่ได้แค่แพ้ทหารไทยนะครับ แต่กำลังโดนรุมกินโต๊ะจากภายใน สมรังสีผู้นำฝ่ายค้านเริ่มออกมาปลุกระดมชาวบ้านแล้วครับว่า ถึงเวลาล้มล้างทรราช นี่คือโอกาสทองที่รอมานาน ส่วนเจ้านโรดมจักรวุฒิก็นั่งนิ่ง ๆ รอเสียบแทน โดยมีจีนคอยดูอยู่ห่างๆ สังเกตไหมครับ รอบนี้จีนเงียบกริบ ไม่มีการประณามไทย ไม่มีการส่งอาวุธช่วยฮุนเซน นี่คือสัญญาณชัดเจนแล้วว่า จีนเทฮุนเซนแล้วครับ โลกเมินเฉย ทรัมป์แค่แวะมาทวิตแก้เก้อปล่อยให้กองทัพไทยจัดระเบียบภูมิภาคใหม่ นี่คือวาระสุดท้ายของระบอบที่สร้างด้วยปืน ก็ต้องจบลงด้วยปืนครับ ความเงียบของจีนน่ากลัวมากครับ ปกติถ้าลูกน้องโดนรังแก จีนต้องออกมาโวยวายแล้ว แต่นี่เงียบกริบ แถมสื่อจีนยังรายงานเข้าข้างไทยอีก มันแปลว่าจีนไฟเขียวให้ไทยสั่งสอนกัมพูชาได้เต็มที่ จีนอาจจะมองว่าฮุนเซนเป็นสินทรัพย์ด้อยค่าที่สร้างแต่ปัญหา ทั้งเรื่องสแกมเมอร์ ทั้งเรื่องโกงเงินลงทุน สู้ปล่อยให้ล้มไป แล้วดีลกับรัฐบาลใหม่ที่ไทยยอมรับได้ win-win กว่าเยอะครับ สรุปแล้วนะครับ เกมนี้ไทยชนะขาดลอย เราได้ดินแดนคืน ได้ความเคารพจากประชาคมโลกที่เห็นความเด็ดขาดของเรา และที่สำคัญคือ ได้กำจัดภัยคุกคามที่เรื้อรังมานาน ส่วนฮุนเซน จากผู้ยิ่งใหญ่ที่ครองอำนาจมา สี่สิบ ปีกำลังจะจบลงโดยความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายที่สุด หลังฝุ่นจางลง เราน่าจะได้เห็นกัมพูชาใหม่ที่ไม่มีตระกูลฮุนเป็นเจ้าของอีกต่อไป และจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีขึ้นสำหรับไทยครับ สรุป สี่ ประเด็นสำคัญครับ หนึ่ง. ไทยไม่สนโลก กองทัพเดินหน้าถล่มสะพาน ตัดเส้นทางลำเลียง แม้มหาอำนาจจะพยายามเบรก สอง. ยึดช่องอานม้า ทหารไทยพิชิตเนินยุทธศาสตร์ หกเจ็ดเจ็ด ได้สำเร็จ คุมความได้เปรียบเบ็ดเสร็จ สาม. ผู้นำจนตรอก ฮุนเซนต้องลงมาคุมทัพเอง สะท้อนภาวะทัพแตกและระบบล่มสลาย สี่. จุดจบทรราช ศึกในและศึกนอกรุมเร้า จีนไม่ช่วย ประชาชนเตรียมลุกฮือ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ at Kim Property Life ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม property life นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ